ดำเนินการไปถึงไหนแล้ว วิจัยข้อมูลของทาซานเสร็จหรือยัง คุณเต๋าเกลือล่าสุดขององค์กรแม้กับหัวหน้ากำลังรออยู่นะ
แต่ว่า ข้อมูลอยู่ในระยะ มีจุดที่น่าสงสัยมากเลยตอนนี้รู้แต่เพียงว่าความเร็วของเขาก็คือ179 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวิ่งได้เร็วกว่าเสือดาวที่เร็วที่สุดในโลกก็คือ40 กิโลเมตรพลังของหมัดของทาซานยังวิจัยไม่สำเร็จแล้วก็เขา
พอเทพอเท พูดไปตั้งนานเท่ากับไม่รู้อะไรเลย
อันที่จริงเราได้รับข่าวที่สนุกมากเลยครับ
ข่าวอะไรให้ฉันดูหน่อยสิ
ครับภรรยาของทาซานชื่อว่าเจนภาพนี้ส่งมากว่า8 ชั่วโมงแล้วครับ
อะไรกัน เหมือนกับรากงอกติดดินเลยใช่ไหมแบบนี้
ขี้เกียจและก็เชื่องช้ากว่าสัตว์ที่ช้าที่สุดในโลกอีกครับ อีกอย่างหนึ่ง
ว้า
มีรายงานเข้ามาว่าทางตำรวจก็ส่งคนไปสืบข้อมูลของทาซานด้วยเหมือนกันนะครับ คนคนนั้นก็คือลิซ่ามีมาอายุ29 ปีครับ มีอะไรเหรอ
หลับตากันได้ไหม
แบบเนี้ยนะ
ใช่แล้ว
เสร็จหรือยัง โอ้โหสวรรค์มาโปรด
ฉันชอบว่ายน้ำมากเลยล่ะ
โอ้โหดีคุณดีเหลือเกิน
เงียบๆหน่อยสิ
ที่ไม่เป็นไรหรอกเราอยู่ไกลถึง300 เมตรนะ
แต่ว่าเรามาตรวจสอบทาซานไม่ได้มาตรวจสอบผู้หญิงคนนั้น คารุเป้หลัวซือยังรอข่าวของเราอยู่นะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ โอ้ย
เอา
นี่เมื่อกี้ได้ยินเสียงแปลกๆบ้างไหม
จ้า
นี่แข็งใจไว้นะอย่าเพิ่งเป็นอะไรไป
เสนอตอนความชั่วของปีศาจเจี๊ยกเจี๊ยก
ทาซานข้างขวาหน่อย
จ๋า จ้า
ขวาหน่อย
จ้าตรงนี้เหรอ ตรงนี้ใช่ไหม่
ใช ตรงนั้นแหละ
จ้า
ฉันเป็นคนดีจริงๆเลยคนธรรมดาแบบนี้ตกเป็นศัตรูของมารร้ายได้ยังไงกันเนาะ แต่ว่าฉันมาที่นี่ตั้ง1 เดือนแล้วทางตำรวจไม่เห็นพูดถึงเรื่องที่ฉันสืบสวนพวกเขาอีกเลยอะ เหตุการณ์ทั้งนั้นเป็นยังไงกันแน่เนาะ โอ้ยช้าเหลือเกิน คุณเจนมีจดหมายครับ
จดหมายเหรอเดี๋ยวนะ จดหมายจากไปตลาดกับอาจารย์เหลียง
คงจะส่งเงินที่ได้รับจากการชนะเลิศที่อเมริกามาละมั้งจริงมะ
สมกับเป็นนักสู้ที่มีสัจจะ
ดูสิดูสิดูสิดีจังเลยเช็คเงินสด
แอมดวงนี้คุณภาพต่ำเพราะว่าไม่มีแผ่นกาวอยู่ข้างหลังอ่ะเดือ
โง่จังเลยนะมันเช็คเงินสดไม่ใช่สแตมป์เป็นตัวแลกเงินธนาคารรับรองเรียบร้อยแล้วเข้าใจไหม
ร้ายกาจจริงๆ20 ล้านเหรียญ
เฮ้ยมีอะไรอยู่ข้างในด้วยเพชรหรือเปล่า ฮะ
ฮะ
นี่มันคืออะไรอ่ะ
หรือว่าเจน เจน เราก็จะต้องเปิดศึกสู้กับคนพวกนั้นอีกแล้วล่ะนะ
นี่ถ้าอย่างนั้นรบกวนช่วยเอาเช็ค20 ล้านใบนี้ไปเปิดบัญชีออมทรัพย์แล้วก็ใส่ชื่อของฉันนะ
นี่เป็นรายงานที่สำรวจทาซานเบื้องต้นครับท่านครับ
บัดซบที่รายงานมาเหมือนไม่ได้รายงานสักกระติดเดียวโง่จริง
โปรดดูภาพนี้ก่อนนะครับ
เฮ้ยโมโห
นี่เป็นภาพการแข่งขันการต่อสู้จากลอสแอนเจลิสเป็นภาพถ่ายรอบชิงชนะเลิศนะครับ
ภาพถ่ายรอบชิงชนะเลิศหรือว่ามัน
ใช่ครับมนุษย์ดัดแปลงขององค์กรแม็กเหลยสุลาออกโรง เขาถือว่าเป็นมนุษย์ดัดแปลงที่ร้ายกาจที่สุดขององค์กรแม็กทีเดียวแต่ว่าคู่ต่อสู้ก็คือเปโตรอนแห่งตระกูลทาซานและอาจารย์เหลียงเพื่อนสนิทของเขา อะไรเนาะ
ตระกูลทาซานเหรอ โอ้โห
เวลาเพียง2 วิเท่านั้นก็สามารถล้มคนของเราได้หลังจากนั้นก็ถอดหน้ากากออกเมื่อรู้ว่าเป็นมนุษย์ดัดแปลงขององค์กรแม็กก็เลยดึงไมโครชิปที่หน้าผากออกมาจนถึงตอนนี้แล้ว คนที่ถูกดึงออกมาที่นิวยอร์ก2 คนลาสเวกัส2 คนที่โปรตุเกส1 คนมนุษย์ดัดแปลงของเราพ่ายแพ้ให้เขาจนหมดสิ้น
ไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรขอเพียงไปรับของที่มีตำหนิกลับมาก็พอแล้ว
พูดอะไรของเธอเนี่ยทุ่มเงินก้อนใหญ่เพื่อดัดแปลงมนุษย์ทั้งทีจะปล่อยให้พ่ายแพ้ทาซานตลอดกาลได้ยังไงกันไม่เข้าใจ
ไม่ต้องห่วงหรอกนอ
อะไรเนาะ
มนุษย์ดัดแปลงมาล้าสมัยไปแล้วตอนนี้แผ่นดินนี้เป็นของมนุษย์โคลนนิ่งแล้ว
คุณเต้าเก๋อราซือพูดถูกต้องครับขอเพียงเรารู้จักเทคนิคการต่อสู้ของทาซานทำให้ทาซานตัวปลอมเป็นที่หนึ่งของแผ่นดิน
ไม่นั่นเป็นการสอนที่ซับซ้อนไม่ต้องสอนเขา
<laughs> อีกไม่นานทาซานปลอมก็จะโค่นล้มทาซานจริงอยากจะเห็นจริงๆ
ฆ่าทาซานให้ตาย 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 ฆ่าทาซานให้ตาย
หนุ่มน้อยที่น่ารักของฉัน วันนี้เราเรียนกันแค่นี้ก็พอ พอดึงสวิตช์ออกได้แล้ว
ครับ
เอาล่ะพ่อหนุ่มน้อยตอนนี้ถึงเวลาออกกำลังกายที่เธอชอบที่สุดแล้วนะ อยากจะมีกล้ามเนื้อที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกก่อนอื่นต้องทำตามเงื่อนไขนี้ฝึกด้วยตัวเอง
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
อาหารที่มีประโยชน์
ขออีกชาม อร่อยจังเลย
เฮ้ยหมดแล้ว
ตามด้วยการพักผ่อน
<laughs> เยี่ยมมากเลยยอดเยี่ยมจริงๆแผนการฆ่าทาซานกำลังจะเป็นความจริงแล้ว
ถูกต้องแล้ว ไคลูเป้หลัวซือร่วมมือกับองค์กรแม็กกำลังจะได้ครองโลกแล้วล่ะ
พูดไม่ผิดเราคอยดูความไร้กาจของเขาเถอะ
โอ้ยเข็มขัดนี่หนักเป็นบ้าเลยรู้งี้ไม่เอามาด้วยก็ดี
อุตส่าห์ได้เข็มขัดกลับมา เรากลับมาแล้ว
ถึงแล้วยูถึงแล้ว
โอ้ยในที่สุดก็กลับถึงบ้านแล้วนะ
ใช่แล้วอ่ะ แล้วนี่อะไรเนี่ย
ถ้าเป็นของเจนนะรู้สึกว่าไซส์เล็กไปหน่อยนะแบบเนี้ย
ฉันรู้แล้วล่ะ ผ้าคลุมตาใช้ปิดตอนนอนนะ
เอ้ย
กำลังดีเลยไซส์เหมาะ
อย่าเอาฉันมาล้อเล่น
เจนพวกเรากลับมาแล้วอ่ะ
ยินดีต้อนรับกลับบ้าน อายจังเลยนั่นมันยกทรงของเขานะ
เออ
เยอะ
ฉันยังมี2 เม็ดนะ
ดีแน่อย่าทำขายหน้าได้ไหม
นั่นเป็นศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายนะ
นี่เจนเธอเป็นใครกันเหรอเนี่ย
แนะนำให้รู้จักนะเธอชื่อว่าลิซ่าเป็นนักเขียนอิสระมาสัมภาษณ์ที่นี่บางครั้งก็ทำเหมือนว่าตรวจสอบพวกเราน่าสงสัยมากเลยแต่ได้โปรดหลับหูหลับตาอย่าไปเปิดโปงเธอเลยเธอเป็นคนดีนะ
ได้ข่าวมาว่าในเวทีประลองที่อเมริกาพวกนายสามารถเอาชนะมนุษย์ดัดแปลงขององค์กรแม็กได้
ไอ้เรื่องนั้นนะเพราะว่าเราเพิ่มกำลังจากอาณาจักรแวมไพร์มาแล้ว
ใช่มนุษย์ดัดแปลงอะไรกันกระจอกชะมัดเลย
ที่สำคัญก็คือว่าไครูเป้หลัวซือเนี่ยส่งคนมาสืบเรื่องนายแล้วใช่ไหม
คนพวกนั้นจะมาสืบเรื่องอะไรนะฉันไม่เข้าใจจริงๆเลยละ
สาเหตุนั้นง่ายมาก คนพวกนั้นนะกำลังจะสืบความลับที่ไม่เคยแพ้ของทาซาน เป้าหมายก็มีเพียงหนึ่งเดียว เพราะว่าการขัดขวางของทาซานทำให้องค์กรแม็กกับไคลูเป้หลัวซือไม่สามารถครองโลกได้ ในการแข่งขันที่โรงแรมขององค์กรแม็กหมดสิทธิ์ที่จะยึดครองโลกส่วนไคลูเป้หลัวซือ ก็ ไม่สามารถยึดพลังของพระราชามาเป็นใหญ่ได้ สององค์กรนี้ ต้องการล้างความอับอายมีวิธีที่ดีที่สุดก็คือโค่นล้มทาซานซะจะได้ไม่มีปัญหา
ในที่สุดก็สามารถถึงองค์กรแม็กกับไคลูเป้หลูซือถึงเวลาจะต้องสู้ให้รู้แพ้รู้ชนะสักที
การประลองในครั้งนี้หวังว่าเราจะใช้ความตั้งใจเอาชนะพวกเขา
ฉันจะให้กำลังใจนายเองนะซาซาน
แม้ผมจะไม่เก่งนะแต่ผมก็ยินดีจะช่วยคุณ
ขอบคุณมากขอบคุณ
ระหว่างเราเนี่ยไม่ต้องพูดคำก็ขอบคุณหรอกนะ
ใช่แล้วอาจารย์
นี่จะแอบฟังก็แอบฟังไปแต่อย่าลืมซิว่ากำลังทำอะไรอยู่
ฮะ ดูจากข้อมูลที่สะสมมาได้ ความลับที่ไม่เคยแพ้ของทาซานก็คือ สัญชาตญาณมันเป็นความสามารถที่มีมาตั้งแต่กำเนิด ความแข็งแกร่งของทาซานสืบทอดมาจากสายพันธุ์ที่ดีเด่นของมารดา นั่นก็หมายความว่านักสู้จะเก่งกาจเพียงใดก็ไม่อาจจะเอาชนะทาซานได้ ถ้ามีคนเอาชนะได้จะต้องมีเชื้อสายที่เหมือนกับทาซานไม่มีผิด ฮะ สัญญาฉุกเฉิน ไคลูเป้หลูซือกำลังดำเนินแผนการที่แม้แต่ผีสางก็ยังหวั่นกลัวเลยฮะ
อรุณสวัสดิ์ครับคุณลิซ่าคุณลิซ่าครับตื่นได้แล้วครับ
ได้ค่ะ คือมีอะไรคะ
อ๋อ คือ <laughs> วันนี้อากาศร้อนมากเลยไปว่ายน้ำกันดีไหมนะครับ ผมรู้ว่าทาซานบอกว่าคุณลิซ่าน่ะชอบอาบน้ำมากเลยอุ้ยเหมาะมากเลยนะครับเนี่ยอันที่จริงผมก็ชอบเหมือนกันเลย
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พูดหรอกนะ
นี่ไม่ใช่เวลาที่จะห่วงสนุกนะ
คุณลิซ่าวันนี้ใส่ชุดนี่ก็แล้วกันนะ เจ้าลิงทำซิปแตกไปแล้วนะดึงไม่ขึ้นเลยแต่ว่ามันก็สวยดีนะ
หน่อยนะเจ้าลิงซนทำไมน่ารักแบบนี้
ถ้าห่วงแต่เล่นก็เอาชนะไคลูเป้หลัวซือไม่ได้
อ๋อ
ขอโทษนะครับคือเราอยากจะเห็นคุณใส่ชุดว่ายน้ำที่เซ็กซี่ก็เลยแกล้งดึงให้ซิปแตก
อย่าห่วงแต่เล่นก็เอาชนะมนุษย์โคลนนิ่งของไคลูเป้หลัวซือไม่ได้
ฮะ
เหมือนกับที่พวกคุณเห็นที่เป็นสายลับของตำรวจนะคะ
คนรักของคนมีเมียแล้ว
ตำรวจนะหมายถึงสายลับของอเมริกา
ตำรวจที่มีเมียน้อยใช่ไหมะ
อาจารย์หมายถึงเธอเป็นสายสืบนักสืบอะ
มี ET ด้วยเหรอ
นั่นมัน UFO ห่างๆแล้ว
หยุดโง่ได้แล้วแล้วก็หุบปาก
รู้แล้วนะ UFO มา
โง่เหมือนเดิมไม่มีผิดเพี้ยนเลย
ฉันอุตส่าห์เปิดเผยฐานะก็เพื่อหวังให้พวกคุณเชื่อในสิ่งที่ฉันพูดทั้งหมดเนี่ย
มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อซะเลยที่พูดมาใช่ว่าฟังไปแล้วจะทำเป็นไม่สนใจได้
เมื่อคืนนี้ฐานทัพส่งข่าวมาบอกว่าไคลูเป้หลัวซือกำลังวางแผนที่น่ากลัวอย่างมากเลยตอนนี้
สายลับของตำรวจเหรอรู้เรื่องของไคลูเป้หลัวซือด้วยไม่เลวเลยนะเนี่ยเฮ้ยเก่ง
ไคลูเป้หลัวซือร่วมมือกับองค์กรแม็กเตรียมจะจัดการแข่งขันต่อสู้ระดับโลกเลยล่ะในตอนนี้น่ะ
ที่ทำไปก็เพื่อที่จะเอาชนะพวกเราเสียเรี่ยวแรงมากเกินไปหรือเปล่า
คนพวกนั้นเห็นว่าเขาจำเป็นต้องเอาชนะเราต่อหน้าผู้ชมให้ได้หรือเปล่าฮะ
ต้องเป็นแบบนั้นแน่เลย
เป็นศัตรูแบบไหนกันแน่นะเป็นนักสู้หรือว่ามนุษย์ดัดแปลงกันแน่
ไม่ใช่ทั้งสองอย่าง ศัตรูครั้งนี้กำเนิดจากเซลล์ของทาซาน มันเป็นมนุษย์โคลนนิ่ง
เฮ้ยขอร้องแหละนี่ไม่ใช่เวทีละครสักหน่อยอะ
แต่ว่าเป็นความจริงนะ
เหลือเชื่อเหลือเชื่อจริงๆเลยเรื่องเป็นเรื่องไงกันแน่เนี่ยอะไรคือมนุษย์โคลนนิ่งอะ
นี่นายไม่รู้เรื่องอะไรเลยงั้นหรือไงเช่นว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำแล้วก็หายใจไม่ออกแบบนี้
นั่นมันวิชาว่ายน้ำนะ
อะไรกันคือโคลนนิ่งอะไรคือให้กำเนิดชีวิตโดยที่ไม่ต้องมีเซ็กขอเพียงเอาชนะเขาได้ก็พอแล้วอ่ะฉันไม่สนหรอก
พูดถูกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิยังพูดไม่จบเลย
ไม่เป็นไรละคุณลิซ่า
แต่ว่า
จะว่าไปแล้วทำไมคุณถึงยอมเปิดเผยฐานะแถมยังบอกความลับให้เรารู้ทางกรมตำรวจรู้เข้าต้องโมโหแน่นอนเลยล่ะคราวนี้
ก็เพราะว่า
คนที่รักสัตว์ไม่ใช่คนที่ชั่วร้ายหรอก
<laughs> เหมือนกับที่ทาซานพูดเลยขอบใจมากนะคุณลิซ่า
รอฉันด้วย ทาซานรอฉันด้วยรอฉันด้วยสิ
อ๋อ จริงสิอาจารย์เหลียงว่ายน้ำไม่เป็นนี่นา
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
กลับมาแล้วอาจารย์เหลียงจมน้ำตายแล้ว
ไปนะ
ส่งมาแล้ว
โอ้โหโอ้โห อะไรอะ
การเชิญร่วมการแข่งขันการต่อสู้ระดับโลก
แค่ฟังชื่อก็รู้แล้ว
ของเปโตรอนก็มีด้วยนะ
เออเหรอขอบคุณครับ
หรือว่าจะให้เฉพาะคนที่แข็งแกร่งที่คำนวณได้จากคอมพิวเตอร์ขององค์กรแม็กส่งให้แต่นักสู้ที่แข็งแกร่งที่สุด เป็นอย่างนั้นใช่ไหม
อาจารย์เหลียงนี่ของคุณ
เห็นมา
เจ้าลิงฉันแล้วก็คุณลิซ่าก็มีด้วยอ่ะ
เอ๊ะ
เปิดออกดูสิข้างในมีตั๋วเรือลดราคาด้วยแหละเห็นไหม
ตั๋วเรือเหรอ
สถานที่แข่งขันอยู่ที่ทิศตะวันตกของฮาวายเป็นเกาะเล็กๆและนั่นก็คือที่ตั้งของไคลูเป้หลัวซือนี่
อยู่แถวฮาวายเหรอถ้างั้นจะได้หาเวลาว่างไปเล่นโต้คลื่นสักกันหน่อย
ไปแข่งขันที่นั่นจะได้ไปดูละครสัตว์ที่ประหลาดประหลาดแหมดีใจจังเลย
ที่นั่นเป็นฐานทัพของศัตรูเชียวนะ
ก็ใช่นะสิควรจะต้องระมัดระวังให้ดีกว่านี้นะถ้าบรรยากาศโรแมนติกท่ามกลางทะเลมีเกมมาขอเต้นรำด้วยแล้วก็ต้องปฏิเสธยังไงดีนะ
มีคนแบบนั้นด้วยเหรอเนี่ย
เรือจะแล่นออกจากท่าโรมาเนีย
ดีเตรียมตัวเดินทางแล้วก็อย่าลืมเอายาเมาเรือไปด้วยนะอย่าลืมขนมวงเงิน150เหรียญตกลงไหม
ดี
ไม่ทราบว่ากล้วยหอมเป็นขนมหรือเปล่า
ไม่ใช่
150 เหรียญรวมแวต 5% หรือเปล่า
แน่นอน
กำลังจะไปฐานทัพของมารร้ายแล้ว ยังทำท่ารื่นรมอีก หลังจากนั้นพวกเราก็เตรียมตัวเก็บข้าวของกำลังจะเดินทางไปที่ฐานทัพของไขลูเป้หลัวซือตอนนี้ต้องไปขึ้นเรือที่โรมาเนียก่อนนะ
ในที่สุดก็ถึงจนได้
เหนื่อยจนเดินไม่ไหวแล้ว
ต้องขอโทษที่ทำให้ทุกคนต้องรอนาน พวกคุณคงจะเป็นสมาชิกของตระกูลทาซานใช่ไหม
สงสัยจะเป็นคนรับรองขององค์กรแม็กหรือไม่ก็ไขลูกแป้งหลัวซือ
เชิญทางนี้ครับ ผมจะพาคุณไปบนเกาะ และนี่ก็คือเรือสำราญขององค์กรแม็ก
โอ้ยหรูจังเลย
คุณชอบไหมล่ะครับ บนเรือมีสระว่ายน้ำห้องออกกำลังกาย บาร์และบ่อน เรียกได้ว่าเป็นโรงแรมระดับ5ดาว บนมหาสมุทรเลยทีเดียว
ส่วนผมจะนั่งเป็ดตัวนั้นนะได้เปล่าล่ะได้มะ
เอาละครับเชิญทุกคนขึ้นไปบนเรือเถอะกำลังจะออกเดินทางแล้ว
ว้ายสวยจังเลย
สวยจังเลยอะ
ห้องรับรองที่หรูหราตื่นเต้นจังตื่นเต้นจนตัวสั่น้ไปหมดแล้วนะเนี่ยเนื้อเต้นด้วย
โอ อุ้ย
เธอก็ตื่นเต้นด้วยเหรอ
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่
อย่าฉี่ลงทะเลสิ
แต่ว่าไปเกาะเล็กๆทำไมต้องใช้เรือหรูหราแบบเนี้ยคนพวกนั้นต้องการอะไรกันแน่นะเนี่ย
ดูสิคนพวกนี้เป็นนักสู้จากทุกสารทิศเลยนะ
ทุกคนเตรียมพร้อมที่จะสู้แล้ว โอ้คนนั้นก็ใช่ คนนี้ก็ใช่ คนโน้นก็ใช่
โอ้โห แต่ละคน สายตาเนี่ยดูสิ ดูถูกซึ่งกันและกันเหลือเกินแกมองใคร โอ้โหไอเด็กกระจอกกล้าทำแบบนี้เหรอ
พี่เหลียงทำไมถึงทำตัวเองเป็นเป้าสายตาล่ะ ทำแบบนี้จะทำให้คุณตกเป็นขี้ปากของคนอื่นในเรือสำราญลำนี้
เรือลำนี้แล่นต่อไปเรื่อยดูไม่ออกเลยว่ามีองค์กรแม็กอยู่เบื้องหลังตระกูลของทาซานจะแคล้วคลาดหรือเปล่า พวกเขาดูหนัง ฟังเพลง เล่นการพนัน กินอาหารที่หรูเกินคาดทำให้ทุกคนอิ่มหนำสำราญเต็มที่เลย
ใส่ยานั่นลงไปในอาหารของทาซาน เปตรอน แล้วก็อาจารย์เหลียงด้วย
มันผ่านไปแบบนี้2 อาทิตย์แล้ว
海は広いな大きな。
ดีจังเลยหายจากแรงกดดันของงานจริงๆอะ
คุณลิซ่าครับตอนนี้คุณทำอะไรอยู่หรือครับ
ทาซานกำลังจะอาบแดดอยู่พอดีเลยช่วยทาโลชั่นกันแดดให้หน่อยได้ไหมล่ะคะ
ให้ฉันช่วยไหม ฉันถนัดเรื่องนี้นะ
ไม่หรอกขอบคุณมากนะ รบกวนหน่อยนะคะ
ครับจะทอเดี๋ยวนี้เลยด้วยความเต็มใจ
มีอะไรเหรอ
ทำไมถึงเปิดไม่ออกมันแปลกจังเลยนะครับ
เฮ้ยเรื่องเล็กแค่นี้เองฉันจัดการเองกระจอกโอ้ยยอดไปเลยแปลกจังทำไมถึงมือไม่มีแรงแบบนี้นะเนี่ยโอ้เป็นยังไงไป
อะไรเหรอ
โอ้
หรือว่า
สู้เขาสู้เขาถ้า
ฉันจัดการก็พอ
มันเปิดไม่ออก เปิดไม่ออกเปิดไม่ออกเปิดไม่ออกมันเปิดไม่ออกจริงๆอ่ะ โอ้ย
ใส่ยาลดกำลังลงในอาหารจริงๆด้วยมันเป็นยาที่ผลิตจากไข่ลูเป้หลัวซือมีเอาไว้เพื่อลดกำลังของคู่ต่อสู้นะ
หมายความว่ามีหน้าละ2 วันนี้ถึงรู้สึกร่างกายแปลกๆไป
ทำไมเป็นแบบนี้นะ
ฉันอยู่ด้วยทั้งคนแต่ไม่รู้
ไปแล้วไปแล้วไปดูอะไร
ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วเหรอ
นั่นมันเกาะอะไรนะ
เกาะอะไร
ใครรู้ช่วยตอบ
โอ้โหปีนไปดูแล้วคนนู้นปีนไปดูแล้วอยากรู้มาก
โอ้โหถ้าดูเท่ชะมัดเลย
ว่าไง
เห็นไหมนั่นน่ะ
นั่นก็คือเกาะของไข่ลบเป็นโหลซือ
ฮ่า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 